ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาถึงแล้วนะครับผม บริษัทอาณาทัวร์นะครับผมเป็นรถทัวร์ นะครับผมรับเหมาทั่วราชอาณาจักรนะครับนำเที่ยวนะครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับ ครับตอนนี้ก็เฮากะสิไปล้างสารกรอง นะครับผม ให้พี่มันนะครับผม กับอาณาทัวร์นะครับผมอยู่บ้านหนองไผ่นะครับ ครับผมทำกันไปเลยครับ ครับผม ต่อไปก็เป็นวิธีการเติมเกลือนะครับ ก็ใส่เป็นเกลือบริสุทธิ์นะครับผม ซึ่งเกลือบริสุทธิ์นะมันจะบ่คือเกลือแกงบ้านเฮานะครับ เกลือบริสุทธิ์ก็คือ เป็นเกลือ ดิบๆที่สกัดแล้วเอาไว้จะใส่แบบพวกสารกรองน้ำสระว่ายน้ำประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เติมเกลือแป๊บนึงนะครับ สำหรับ พอเขาเติมเกลือลงไปแล้วนะครับผมจากต่อเนื่องจากคลิปจากเมื่อกี้เลยนะครับ พอเขาเติมเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขาก็ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ15-20 นาทีนะครับ พอแช่เพื่ออย่างพี่น้องครับ แช่เพื่อว่า สารเกลือนะครับโซเดียมตัวนี้ครับผมมันจะไปละลายหินปูนนะครับผม ละลายหินปูนนะครับผมมันที่ไปละลายแล้วก็กรองลงพื้นนะครับ แล้วก็พอเขาปรับหัวมาที่ backwash นะครับผมว่า น้ำเกลือทุกเนี่ยก็จะตีขึ้นมาแล้วก็ไหลออกนะครับก็คือเป็นน้ำทิ้งไปนะครับผมเกลือที่สะสมเป็นเวลาที่2 เดือน 3 เดือนนะครับพวกหินปูนนะครับผมหินปูนที่สะสมเป็นเดือน 2 เดือนนะมันก็จะละลายแล้วก็ออกไปน้ำนะครับ กับน้ำทิ้งเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ว่าควบคุมโดย submerse นะครับ ควบคุมโดย submerse ถึงถังนะครับผมเขาก็จะขึ้นไปยกสวิตช์ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอประมาณจักหน้อยก่อนนะครับ เพราะถังแรกจะเป็นถังคาร์บอนนะครับผม คาร์บอนตัวเนี้ยครับผม พอเขาเติมสารคาร์บอนลงไปแล้วนะคาร์บอนมีหน้าที่ กำจัดฝุ่นละอองนะครับผมกรองฝุ่นละออง นะครับกรองฝุ่นละอองพวก เป็นน้ำแดงๆน้ำอย่างพวกนี้มันจะเป็นพวกดินพวกทรายที่ขึ้นมาจาก submerse นะครับผม ตัวนี้จะซอยได้เกือบ 100% เลยนะครับ เวลาเขากรองจากน้ำแดงๆมาเนี่ยก็คือน้ำออกมาคือใสปิ้งเลยนะครับผม นะครับแล้วก็พวก กินหรือกินพวกสีนะครับผมพวกสีน้ำแดงน้ำอย่างทั้งสิ้นนะครับตัวคาร์บอนตัวเนี้ยซอยได้ ถึงว่าบ้านหลังใดที่ว่าเป็นน้ำประปาภูมิภาคนะครับก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวคาร์บอนนะครับผม แนะนำให้ใส่เป็นตัวคาร์บอนนะครับ ส่วนบ้านไหนที่ว่าเป็นมีปัญหาเรื่องหินปูนคราบตะกอนคราบหินปูนคราบที่ว่าไปจับน้ำอ่างซิ่งเฮาอ่างซิ่งเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเครื่องทำน้ำอุ่นกระเบื้องที่มันจะพวกไหนจะเป็นคราบหินปูนเต็มเลยนะครับอันนี้คือเป็นปัญหา 100% เลย สารเรซินนะครับถังนี้ นะครับผม ซอยกำจัดได้เกือบ 99% นะครับผม 99.99% พุ้นละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิยกสวิตช์ขึ้นแล้วก็แบ็กวอชออกน้ำทิ้งนะครับผม ครับผม ติดตามนะครับผม ส่วนในถังน้ำนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ มันอาจจะมืด เปิดแสงอยู่แต่มืดนะครับผม อันนี้ให้เบิ่งน้ำได้ชัดเจนนะครับ น้ำที่กรองแล้วกับน้ำที่บ่ทันกรองนะครับผม น้ำที่กรองแล้วน่ะ มันจะใสปิ๊งเลยนะครับ ใสปิ๊ง แล้วบ่มีแบบคราบหินปูนที่ว่าลอยเป็นฝ้านำหน้าน้ำเลยนะครับ อยู่นำเหนือน้ำนะครับผม ถ้าเป็นแบบตัวที่ว่าออกมาจากซับเมอร์โดยตรงนะครับ ที่มาจากน้ำใต้ดินโดยตรงอ่ะ น้ำนี่จะเป็นฝ้าเต็มเลยนะครับ เป็นฝ้า เป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นแผ่นเกลือเลยนะครับ สุดท้ายมันก็ตกตะกอนลงพื้นนะครับผม เนี่ยครับ ก็เฮ็ดให้บ้านเฮาเกิดปัญหา อันนี้เบิ่งชัดเจนครับ แต่อาจจะมืดไปหน่อย เปิดแสงอยู่ หากบ่นั่นปานใดครับพี่น้อง แต่ก็รู้ว่าน้ำใสปิ๊งเลยนะครับ น้ำใสปิ๊ง บ่มีเป็นฝ้าเป็นหยังจักหน่อยเลยนะครับผม อันนี้ 99.99% นะครับ น้ำที่กรองแล้วนะครับผม น้ำที่กรองแล้วนะครับผม อาจจะมืดไปหน่อย แต่ว่าก็ใสครับ ครับ ตัวนี้ควบคุมด้วยเป็นลูกล้อไฟฟ้านะครับ เป็นลูกล้อไฟฟ้านะครับผม ครับ สวัสดีครับผม